ก็ลองพูดดังๆหน่อยเห็นไหม
ฮัลโหลไหนอ่ะแล้วกูจะมองไหนอ่ะ
นี่ไง อันเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย test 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 test
โอเคครับ แล้วตอนนี้นะครับ คุณ Ingreal ก็กำลังจะโชว์ไอคุณคุณต้องลองเดินดินะถ้าไม่งั้นผมจะพูดยังไงได้ล่ะ
คุณคุณมากับผมครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวผมเดินตาม ตอนนี้เราเข้าสู่โหมด Active Track แล้วนะครับ เป็นในการบินตามของโดรน
ครับผม
นีโน่
นี่นี่นีโอ
นีโอ
นีโน่
นีโอนะครับ เอ้ยจี ไอจี
จีอ่ะไอจี
จี
ไอ้เพื่อนเองอ่ะจำได้ปะเนี่ย
จี
ว่ามันจำมึงได้อ่ะ
จีไม่สบาย
เด็กๆอ่ะมันจะจำได้นะ
จริง จีโอ้จี
จีจำออยได้ปะจี
โอ้ยเจอตั้งนานโอ้ยไม่เจอตั้งนาน
ไม่จำได้นะเนี่ย
ไม่เจอตั้งนาน
ปกติตั้งแต่ไอออยไปอ่ะไม่ไม่สนใจเลยอะ
โอ้ไม่เจอตั้งนานโอ้โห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 
จำได้เหรอครับ
โอ้โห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 จีโอ้โหเจอตั้งนานอ่ะโอ้ยตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ไปครับ
โอ้ยเจอตั้งแต่เด็กนะครับโอ้ยแมงมาแล้วมา